ตรงนี้ก็คือเป็น โรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถตอนนี้จะเป็นอดีตแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่ากำลังจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในการที่จะเปลี่ยนจากโรงจอดรถเป็นห้องเก็บของนะคะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ให้ช่างมาทำการเพิ่มเติมต่อเติม <laughs> ต่อเติมนะคะ จะก่อผนังนะคะทำประตูนะคะ ในจุดด้านหน้าตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ เราจะทำเป็นประตูม้วนเหล็กค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ จะได้เปิดขึ้นลงกว้างสะดวกสบายนะคะ ในการที่จะนำของเข้ามาเก็บค่ะทุกคนนี่คือ <laughs> โรงรถนะคะ จะกลายเป็นอดีตแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกในการเริ่มต้นในการทำค่ะ วันนี้วันแรกช่างก็เริ่มทำการทำเรียกว่าทำกรอบประตูด้านหน้าค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ใส่ เสาเหล็กนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ทำโครงนะคะ ใส่โครงเหล็กแล้วนะคะ แต่ยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะอันนี้คือด้านฝั่งซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือยังไม่ได้ใส่นะคะกรอบอยู่ประมาณนี้นะคะ ตั้งเสารอเรียบร้อยแล้วค่ะ โรงจอดรถตรงนี้นะคะ จะอยู่ทางด้าน ขวามือของตัวบ้านค่ะทุกคน แล้วจะอยู่ชิดกำแพงแบบนี้ ตอนนั้นไม่คิดว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เป็นห้องเก็บของนะคะ รักจังก็เลยปลูกต้นไม้ไว้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าต้นไม้นี้อยู่เกิดขึ้นน้องเขาเรียกว่าแทงหน่อออกมาชิดขอบ พื้นเลยนะคะ นี่จะต้องทำการขุดย้ายออกในจุดนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้จะเป็นผนังทางด้าน ข้างค่ะทุกคนจะเป็นผนังทางด้านข้าง เดี๋ยวช่างก็จะทำการเชื่อมเหล็กนะคะ เป็นโครงขึ้นกับเสาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันค่ะทุกคน <laughs> เป็นหญ้ารกแล้วก็มีต้นไม้ที่รักจัง เรียกว่าปลูกเอาไว้เนาะมันก็เป็น โทรมแล้วล่ะค่ะ เสื่อมโทรมเลยรักจังก็ต้องทำการ ดึงหญ้ารื้อถอนนะคะ เพราะในจุดนี้จะเข้าออกยากและ หลังจากที่ทำการ ทำห้องเก็บของเนาะก็จะมีด้านข้างด้านเดียวที่จะสามารถเดินเดินไปได้ค่ะทุกคนด้านข้างตรงนี้พอเดินได้อยู่เนาะเพราะรักจังก็ปลูกต้นไม้ไว้ในวงบ่อแบบนี้ค่ะทุกคนนี่คือต้นแก้วค่ะ น้องกำลังขึ้นสูงแบบนี้แล้วนะคะ แต่ก็จะไม่มีอุปสรรคในการก่อผนังด้านข้างค่ะ เพราะว่าจะอยู่ห่างจากผนัง ต้นนี้ก็จะเป็นต้น อะไรนะลืมแล้วค่ะทุกคนพุทธพิชาอ้าวไม่ใช่พุทธ พุทธพุทธ ลืมชื่อค่ะ น้องจะเป็นดอกสีเหลืองๆอะค่ะ หอมมากค่ะ ตอนนี้ต้นของน้องโทรมมาก รู้สึกว่าน้องจะเอ็นด้วยค่ะ เดี๋ยวรักจังจะต้องไปดูแลน้องซะหน่อย ส่วนต้นนั้นก็จะเป็นต้นอะไรนะก้ามปูหรือเปล่านะเขาเรียกอะไร ต้นของน้องก็จะตอนแรกปลูกไว้ในวง ยางรถยนต์ตรงนั้นนะคะ แต่น้องแทงหน่อขยายออกมาเองค่ะ ทุกคนดูสินะคะ <laughs> ขยายพันธุ์ออกมาเอง ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ น้องก็ขยายพันธุ์ออกมาเอง เดิม น้องไว้ตรงนั้นแค่ต้นเดียวเองนะคะ ในจุดด้านในค่ะ เพราะว่าเหลือจากพื้นที่ปลูกจากด้านนู้นเนาะรักจังก็เลยเอามาจิ้มจิ้มไว้ ปรากฏว่านี่ค่ะทุกคนน้องขยายพันธุ์ด้วยตัวน้องเองนั่นแหละค่ะ แทงหน่อออกมาชิดขอบพื้นไปแล้ว เดี๋ยวต้องทำการขุดย้ายน้องออกจากจุดนี้ค่ะ ดอกของน้องสวยงามมากๆ หรือว่าเขาเรียกดอกก้ามปูหรือเปล่านะรักจังก็ลืมชื่อขออภัยจริงๆค่ะทุกคน นะตรงนี้นะคะจากจอดรถนะคะ จะกลายเป็นห้องเก็บของแล้วค่ะทุกคนนี่กำลังเริ่มทำวันนี้วันแรกค่ะ นี่ส่วนเป็นหน้าบ้านของรักจังเนาะและตรงนี้โรงจอดรถจะอยู่ด้านข้างขวามือของตัวบ้านค่ะ วันนี้คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตามชมคลิปถัดไปนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาห้องเก็บของของรักจังจะเป็นอย่างไร ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ